ครับสวัสดีครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆที่ได้มาร่วมงานกับ BDMS ครับ
น้องก็เป็นพยาบาลจบใหม่นะคะจบมาจากคณะพยาบาลศาสตร์ราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับก็ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ได้เป็นระยะเวลาเดือนที่สองแล้วนะครับ ที่มาที่ทำให้ แรงบันดาลใจที่ทำให้เลือกที่จะมาที่นี่นะครับก็ เริ่มที่จากว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่นักศึกษาพยาบาลเข้าสู่ช่วงปีที่สามถึงสี่กำลังหาที่ทำงาน ก็ ที่สถาบันนะครับก็มีสถาบันการทำงานต่างๆโรงพยาบาลต่างๆทั้งภาครัฐและก็เอกชนเนี่ยมาให้โอกาสมาให้ทุนการศึกษา มา มาโรดโชว์ให้ฟังว่า ดีอย่างนู้นดีอย่างนี้แล้วก็มีข้อเสนอเรื่องเงินอะไรมาอย่างเงี้ยครับอยากจะทำงานสักที่ที่ที่เรามีความสุขที่จะพัฒนาตัวเราได้ทีนี้ก็ได้มาเริ่มหาคำว่าเออที่ไหนเนี่ยมันจะตอบโจทย์กับชีวิตของเราจะทำให้เราได้ ได้พัฒนาตัวเองคือส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะพัฒนาทั้ง การบริการโซก็เป็นพยาบาลนะครับก็อยากเป็นพยาบาลที่เก่งดูแลคนไข้ได้อย่างดีแล้วก็อยากที่จะพัฒนาด้านภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาอังกฤษ ไม่ค่อยได้เลยนะคะแต่ว่าก็คือเห็นพี่ที่เขาพูดเก่งๆก็ อยากที่จะอยากพูดได้แบบพี่ด้วยครับก็เลย ก็ที่นี่ครับก็เห็นว่าคือดูจาก ใน YouTube ดูจากในเว็บไซต์ดูจาก Facebook แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เคยทำงานนะครับแล้วก็ ก็ถามอยู่เรื่อยๆว่าเออพี่คะที่นี่เป็นยังไงบ้าง พี่ก็บอกว่า น้องก็ต้องลองดูคือพี่ก็บอกได้ถ้าที่พี่เจอแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดน้องต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าแต่ละคนเจอกันน้องอาจจะไม่ดีสำหรับน้องก็ได้ ก็ตัดสินใจครับที่จะมามาทำงานที่นี่ <laughs> ใช่ครับใช่ครับอ่าแล้วก็ จนมาจนได้โอกาสนะครับมาทำงานที่นี่ได้มาทำงานที่นี่จริงๆก็ได้โอกาสเข้าซิมแลบนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้ พบปะเพื่อนที่มาด้วยกันนะคะที่จบมาพร้อมกันต่างสถาบันแต่ที่นี่ทำให้เราทุกคนเนี่ยครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้แต่ละคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่างผมเนี่ยสถาบันใหม่รับรองแน่นอนเลยมีมีความกังวลแน่นอนว่าเอ๊ะ พี่ๆที่ทำงานหรือแม้แต่องค์กรที่มีคุณภาพระดับเนี้ยที่เป็นระดับประเทศหรือว่าที่นี่เองที่เป็นระดับหนึ่งของภาคใต้เขาจะต้อนรับเราไหมเขาจะมองเรายังไงแต่ว่าก็ทำให้เราได้เห็นว่าทุกคนไม่มองจุดนั้น ทุกคน เปิดโอกาสให้น้องได้ได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำครับ
อยู่ ไอ ซี ยู นี่เรียกว่าก็ต้องถือเป็นแผนกที่ท้าทายเนาะเออแล้วก็อายุงานขนาดเรานะคะ ประสบการณ์ยังน้อย แต่แรงกดดันมีพอสมควรเนาะ ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง เล่าให้พี่ฟังนิดนึง
ครับเรื่องเอ่อแน่นอนว่าถ้าเอ่อพอเรามาอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่ทำงานด้วยตนเองโดยที่ไม่มีอาจารย์ไม่มีรุ่นพี่ ภาระต่างๆเนี่ยด้วยหน้าที่อันที่มันค่อนข้างที่ต้องรับผิดชอบสูงด้วยความคาดหวังของคนไข้ที่เอ่อเขาเขาให้เราหรือแม้แต่ญาติให้คือเขาให้เราดูแลหัวใจของเขาเนี่ยค่ะเขาต้องคาดหวังคือเหมือนเป็นน้องใหม่เองการที่จะเข้าไปในห้องคนไข้เองเนี่ย โหเราก็กังวลและญาติจะให้เรานี่ทำงานทำกับลูกกับกับพี่น้องเขาได้เต็มที่หรือเปล่า ในช่วงแรกที่เข้าไปทำงานใหม่ๆเนี่ยครับก็ แน่นอนว่าต้องมีความเครียดเป็นมีความกังวลเป็นอย่างมากเลยฮะ น้องใหม่ทำงานต้องเรียนรู้สถานที่เรียนรู้กับงานและอุปกรณ์ที่มันใหม่ๆที่เราไม่เคยเจออย่างเงี้ย เราก็เกิดความเครียด เออฉันก็ทำอย่างนู้นเนี่ยก็ไม่ถูกเออ จะเข้าไปเหมือนมีเคสใหม่ๆมาในวอร์ดเราจะเข้าไปแต่เราก็ เราอยากจะเข้าไปเรามีใจเข้าไปแต่ความรู้สึกเราก็ว่าเอ๊ะฉันทำอะไรไม่ถูกฉันเข้าไปเป็นทำให้พี่เขาใช้เวลาทำงานมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าทำให้งานเนี่ยมันแบบ มันไม่ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะก็จุดจุดหนึ่งก็ออกมานั่งข้างนอกออกมานั่งที่เคาน์เตอร์แล้วก็ทำงานดูเคสอื่นๆไปช่วย record vital sign อย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้พี่ก็สังเกตเห็นเราว่า เออแกเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยทำงานเนี่ยค่ะพี่ก็มาถามทีนี้ด้วยความที่เออพี่ก็มาจุดต่อมแล้วเนาะแล้วก็บอกว่า <laughs> คือน้องก็ประเมินตนเองว่าน้องเนี่ยรู้สึกว่าทำงานอะไรก็ไม่ดีเลยช้าทำอะไรก็ต้องให้พี่บ่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พี่ก็บอกว่า หูยแก ก็ไม่มีใครมาเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก หุย มันโดนใจโดนใจ
โดนใจ
จากที่ว่าเหมือนเราได้ปลดปล่อยอะไรออกออกมาเหมือนยกภูเขาจากอกพี่ก็บอกว่า ก็พี่ตอนแรกที่พี่มาพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละมันต้องอาศัยเวลาสักระยะหนึ่งงานที่มันยากแล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องทำมันวันนี้น้องอาจจะไม่เป็น แต่ว่าสักวันหนึ่งอะเมื่อผ่านเวลามาถึงเหมือนที่พี่เขาผ่านมาได้พี่เขาผ่านมาได้น้องก็ต้องผ่านมาได้เนี่ยครับก็ทำให้น้องรู้สึกว่า อืมเนาะยังไงเราก็ต้องสู้ทุกวันนี้ครับน้องก็บอกตัวเองก่อนที่จะออกจากห้องว่า อย่าอย่าท้อบอกตัวเองว่าพยายามอย่าท้อที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่มันยากเพราะว่าสิ่งที่ยากกว่ามันก็ย่อมมีมาให้เราเจออยู่เสมอถ้าเราผ่านสิ่งที่ยากวันนี้ไปได้วันข้างหน้าก็จะง่ายสำหรับเราและทุกวันนี้น้องก็ขอบอกพี่ๆทุกคนนะคะว่า จุดแรกที่น้องตัดสินใจมาที่นี่น้องมาด้วยความสุขน้องมาด้วยความภาคภูมิใจที่จะอยากอยู่ที่นี่และวันนี้น้องก็ยังบอกได้คำเดิมค่ะว่าน้องภูมิใจที่อยู่ที่นี่ภูมิใจที่เป็นพยาบาลแล้วก็มีความสุขที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปค่ะ
โอ้โห อย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปค่ะเพราะว่านะคะ คนที่มานั่งฟังนี่แบบว่านะคะอ่า มาให้กำลังใจนะคะสุดยอดมากนะคะ เป็นความประทับใจมากๆนะคะ นั่งฟังอยู่นี่แบบ มีน้ำตาซึมนะคะมีน้ำตาซึม นะคะโอ้โห
ก็ ขอขอบพระคุณพี่นะคะที่ว่ามาให้กำลังใจก็ตอนแรกก็เห็นพี่คนอื่นที่ว่ามาปุ๊บก็มีกองเชียร์มา ก็รอดูที่ประตูว่าจะมีของเรามาไหมขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ค่ะต้องขอขอบคุณน้องเบียร์มากนะคะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม B-Talk วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับพี่ๆที่ให้โอกาสนะครับได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับแล้วก็หวังว่า ในการทำงานที่นี่ต่อไปก็จะทำงานอย่างมีความสุขครับ
Just call my name.